เอาล่ะ ไปกันเถอะทุกคน
ศัตรูน่ะมีประมาณ หนึ่งหมื่น คน ทั้งหมดนั่นน่ะคืออาร์เธอร์ที่ดึงเอ็กคาลิเบอร์ได้สินะ ทางนี้นะมีกันหกคนคงไม่มีปัญหาอะไรนะ
แล้วลีดเดอร์แผนคืออะไรเหรอ ให้ทุกคนบุกฝ่าเข้าไปตรงๆ ที่เหลือค่อยไหลตามน้ำเอาละกัน
เจริญละ แบบนั้นเขาไม่เรียกว่าแผนหรอกนะ
ก็ดีแล้วนี่
ฉันว่าแบบนั้นง่ายกว่านะ
อ๋อ ใช่ใช่ พูดทุกคนจะรอกันตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องบอกก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ ทุกคนพยายามเข้านะคะ
ขอดูอยู่ตรงนี้แล้วกันค่ะ
ถ้าต้องมาเก็บกวาดทีหลังมันน่ารำคาญ รบกวนอย่าตายกันด้วยนะคะ
ฟังแล้วอยากจะร้องไห้
นั่นใช่คำพูดให้กำลังใจเหรอน่ะ
จะอยู่หรือตายก็รับผิดชอบกันเองสินะ
ขอเปิดแล้วนะ
เฮ้ยเป็นคนที่ดูอ่อนแออยู่คนนึงว่ะเฮ้ย
แต่นี่นะเอาชนะได้ไม่ยากหรอก
เอาแม่งเลย
ถึงจะตัวเล็ก ก็อย่ามาดูถูกกันนะคะ ศัตรูภายนอก
ให้ตายสิ
ตัวน่ารำคาญโผล่มาแล้วไง
มังกรเหรอคะ
ไม่มีเวลาให้เบื่อบ้างเลยเหรอเนี่ย
โทษทีนะ แต่เราไม่มีเวลามาสู้กับศัตรูภายนอกหรอก งานของพวกเราคือ จัดการ Excalibur ที่ทำให้ประวัติศาสตร์บิดเบือน จำนวนของมันคือหนึ่งล้าน
จริงด้วย เราจะมากลัวกับเรื่องแค่นี้ไม่ได้สินะ
เพื่อปกป้องอนาคต พวกเราจะแพ้ไม่ได้ค่ะ
ใครขวางหน้าก็ต้องจัดการให้เรียบ ไม่ว่าศัตรูภายนอกหรืออะไรก็ตาม
ก็ตามนั้นแหละ
มาเก็บกวาดกันเลยเถอะ
นั่นสิ งั้นทุกคน ลุยกันเลย
眩しい光が誘う世界へ挑み続けよ君の空感じながら。押し込めてた部屋の片隅にうまくなった嘘と強がりで悪魔たちがほら手招きで笑ってるけど、こんなんじゃもうつまらない。一度しかない命に火をつけてドキドキする力で明日さえ変えるよ。心が叫ぶ想い傷つきながら走るよ。未来が遠くたって涙は夢のハイライト。全て抱きしめ生きてゆくよ。 So take me 眩しい光が誘う世界へ挑み続けよ君の空感じながら。心が叫ぶ想い傷つきながら走るよ未来が。
อืม
ขอบคุณที่มา ดันโจ ที่เรียกเธอมาก็ไม่ใช่เพราะเรื่องอื่นใด กรุณาดูนี่ <coughs> กรุณาดูนี่
เออ ขอดูรูปภาพเมื่อกี้แบบชัดๆหน่อยสิ
พานาเกียเคาน์เตอร์เริ่มชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติในอัตราการเปลี่ยนแปลงมิติเวลาแล้ว
และผู้ที่ถูกรวบรวมตัวมาเพื่อแก้ไขสิ่งนั้นก็คือพวกเรา อาเธอร์ที่ดึงดาบ Excalibur ได้ใช่ไหมล่ะ
ต้นเหตุของความผิดปกติครั้งนี้ก็คือ นี่
Excalibur ในอดีต
พลังที่ทำให้มิติเวลาทั้งในอดีตและอนาคตผิดเพี้ยนไป ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บงำพลังนั้นเอาไว้ คือผลิตผลจากปาฏิหาริย์ของพระเจ้า เราอยากให้พวกเธอกลับไปยังอดีต และทำลายดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนั้นทิ้งซะ
เฮ้ ทั้งหมดเลยเหรอ Excalibur งานเล่มงั้นเหรอ มีแต่สมาชิกที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ นักควาวี
คุณดันโจเป็น leader ของทุกคน ต้องคอยนำทีมดีๆนะคะ
ดีล่ะ ต้องพยายามแล้วสิ นี่นี่ ถ้าไป service ลามกแบบบังเอิญอย่างนี้เสร็จพวกอาเธอร์ผู้ชาย ฉันจะกุมหัวใจพวกเขาได้ไหมนะ
ฉันว่าอย่าดีกว่าค่ะ
พร้อมแล้วนะ อาเธอร์ ดันโจ
ค่ะมังนะ
อาเธอร์ที่เป็นพวกของเธอทั้งห้าคนได้ไปโลกอดีตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จงไปรวมตัวกับพวกเขาโดยเร็วและเริ่มปฏิบัติการซะ
จะปกป้องอนาคตของทุกคนให้ดู เดิมพันด้วยชื่อของดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้
หวังนะ ห้ามกลับมาจนกว่าจะทำระดับ Excalibur ทางร้านเล่มได้ละ
ทำหน้าจริงจังพูดอะไรเนี่ยนาย
ยังไงก็ห้ามครับ
มาแล้ว เหล่าผู้ถือครองพลังที่แข็งแกร่งมากันแล้ว เห็นแล้ว นี่แหละ โลกอดีต
คฤหาสน์ที่ทางสถาบันเตรียมไว้ให้เป็นฐานทัพสินะคะ ทุกคนน่าจะมารวมกันครบแล้วนะคะ
เฮ้ งั้นต้องพยายามแล้วสิ
กว่าจะมาได้นะ แค่เดินทางข้ามเวลายังมาสาย แล้วดันโจคนนั้นอยู่ไหนล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังจะให้รออีกเหรอเนี่ย
น่าน่ายังไงเขาก็เป็น leader อย่าถือโทษนักเลยค่ะ
แต่ก็เป็น leader ที่พวกมันตัดสินกับเราเอง ไม่ใช่ leader ที่พวกเราเลือกซักหน่อย
ถ้าทำหน้าที่ได้ก็ไม่ได้เป็นไรเลยนี่ ข่าวลือว่าเป็นอาเธอร์ที่ฝีมือดีพอตัวเลยนะ
ทุกคนขอโทษที่ให้คอยค่ะ
อะไรน่ะ
ที่ได้รู้จักค่ะ คือ leader ของทีมนี้ค่ะ เชิญทุกคนเรียกว่าคุณดันโจหรือพี่สาวสุดเซ็กซี่ได้ตามสบายเลยนะ
อุจาดตา หัดมียางอายซะบ้าง
ข่าวลือไม่น่าเชื่อถือสินะเนี่ย
อะอาเธอร์ฝีมือดีเหรอ
ฮะฮ่าฮ่า
ลีดเดอร์เนาะ
อ้าว service แบบจัดเต็มแล้วแท้ๆ
ก็ถึงบอกไงคะว่าอย่า
เอ เอาเป็นว่า ฉันคือดันโจ ผู้ support ชื่อนักคราวี
ฝากตัวด้วยนะคะ
งั้นทุกคนมาแนะนำตัวกันก่อนเลยละกัน
อ่าอ่า
อะ ฉันน่ะ ไทเคนยายนี่น่ะ ไททาเนีย ฝากตัวด้วยนะ leader
ถ้าบ้องตื้นยิ่งกว่าขุนเทนเกนจะไม่ไว้หน้าแล้วนะคะ
เทนเคนคุง ไททาเนีย ฝากฝากตัวด้วยนะ
ยินดี
ที่รู้จัก ฉันอาเธอร์เรนคินค่ะ นี่ชื่อโบดัก
เรนคินเก่งมากนะ เก่งมากเลยนะ เก่งกว่าคุณแน่นอน
เดี๋ยวเธอจังโบดัก ฝากตัวด้วยนะ
ฉันชื่อบิจิต ทางนี้คือคุณคักกะ เห็นแบบนี้แต่เขาช่างรักใช้ได้เลยนะคะ
อย่าพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องสิ
ทักกับคุงกับบิตตี้ฝากตัวด้วยนะ
ฉันฮุรุโร โซนี่ เบทอ
ขอบคุณ
เธอคงจะเหนื่อยหน่อยนะ พยายามเข้าละ
ขอบคุณที่ใส่ใจนะคะ คุณรุโร เองก็พยายามเข้านะคะ
ก็เท่าที่ทำได้แหละนะ
ขอบ
เขาก็เป็นแบบนี้แหละ อย่าไปหวังอะไรมากกับเขาเลยค่ะ
คุณมากนะ เบทอ ต่อไปก็ เออ ยามาเนโกะจังสินะ
ขอโทษนะคะ ยามาเนโกะเขาไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะคะอ่ะแต่ว่าแต่ว่าคนเก่งมากสบายใจได้เลยนะคะ
หนวกหูน่ะ คูปี้
ฝากตัวด้วยนะ ยามาโกะจัง คูปี้
ฉันจะทำตามใจตัวเอง ฉันจะไม่เกะกะเธอ เธอก็อย่ามาเกะกะฉันก็แล้วกัน
อ้าวยามาเนโกะ
เหลวไม่เป็นท่า แผนการรวบรวมทุกคน ให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยเสน่ห์ของฉัน
ก็ถึงบอกไงคะว่าให้ทำแบบคนปกติเขา
ควรใส่ชุดว่ายน้ำจริงๆด้วย
แบบนั้นมันไม่ปกติค่ะ
งั้นก็ชุดรับรูปทั้งตัว
ไม่ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง พลังของทุกคนเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ ต้องรวมใจให้เป็นหนึ่งให้ได้ ดีล่ะ คุณดันโจก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรนะคะ
นั่นสิ แต่สำหรับตำแหน่ง leader แล้ว มันไม่ได้มีแค่นั้นน่ะสิคะ ผมไม่ใช่ลูกน้องเขา จะเป็น leader แต่ก็ใช่ว่าจะมีสิทธิ์ออกคำสั่งกับผม
อ้าเฮ้ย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 ต่อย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 ขึ้นลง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 ขวาซ้าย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 
คุณเทนเคนนี่
ดีนะ
ยามาเนโกะ
ถ้าจะกระชับสัมพันธ์มันก็ต้องโฮมปาร์ตี้นี่แหละเนอะ เอาเอานักควาวี่เล่นมือเข้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนชอบก็คงดีนะ
ทุกคนมาช้าจังนะคะ
เอาจดหมายเชิญไปวางให้แล้วแท้ๆ
นี่หรือว่า
เรนคินจังได้รับรู้อะไรสักนิดไม่อ่านด้วยซ้ำ คักกับคุณด้วย คุณดูโรด้วยยามาเนโกะจังด้วย
อ๋อ ถ้าคุณเทนเคนก็ไปซ้อมวิ่งนะคะ น่าจะสักสี่สิบกิโลได้ ฉันเอาจดหมายมาวางแล้วแต่คงไม่ได้อ่านนะคะ
โฮมปาร์ตี้สนุกจังเลย
ทำใจดีๆไว้นะคะคุณดันโจ
เยอะอยากหรอกนะ
รุโรที่เป็นผู้อาวุโสสุด ลงมือคนเดียวโดยพลการแบบนี้ ฉันไม่ค่อยโอเคเลยนะ
ถ้าปล่อยให้เจ้าพวกนั้นจัดการ ก็ไม่รู้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าจะทำลาย เอ็กซ์คาลิเบอร์ ล้านเล่มได้หมดแล้วนะ ก็เลยมาหาข้อมูลแค่นั้นแหละ ยิ่งมีคนมีไฟล้นเหลืออยู่ด้วย ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก
ใจดีจังเลยนะคะ กับผู้หญิงน่ะ
เปล่าซะหน่อย
แบบนี้ยามาเนโกะจะโดนเขาคิดว่าเป็นพวกไฟแรงเกินไปหรือเปล่านะคะ
ไม่เกี่ยวกันสักหน่อย
ดีจริงๆเหรอคะ แอบออกมาแบบนี้
ก็ไม่ได้ทิ้งภารกิจสักหน่อย แค่ไม่อยากทำงานร่วมกับคนพวกนั้นเท่านั้นแหละ
อ้าวอาวุธดูแข็งแกร่งนี่นะเนี่ย
มีธุระอะไร
หรือว่านั่นก็เป็นดาบเอ็กคาลิเบอร์
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
พวกเราเองก็เป็นอาเธอร์เหมือนกัน แปลว่าเธอจะไปด้วยใช่ป่ะ ไปจัดการนักล่าอาเธอร์นะ
จัดการนักล่าอาเธอร์
อะไรวะเนี่ย
ทั้งเมืองมีแต่อาเธอร์เต็มไปหมดเลย
ดีละไปกันเลยทุกคน
มันก็
ว้าว
เฮ้ นี่ไปไหนกันน่ะ
โอ้ ก็ต้องไปจัดการนักล่าอาเธอร์อีกแล้วสิ
นักล่าอาเธอร์
อาเธอร์นักทำนายเขานิมิตเห็นน่ะ ว่าจะมีเจ้าพวกที่แข็งแกร่งมากๆมาจัดการพวกเราอะไรเงี้ย
อย่างนี้นี่เอง ก็เลยมารวมตัวกันที่นี่เพื่อจะไปจัดการพวกมัน ก่อนจะโดนจัดการเองสินะ
ไม่ได้มีแค่นี้หรอก เราส่งใบล่าตัวไปรวบรวมอาเธอร์จากทุกสารทิศมาเลยล่ะ ประมาณหมื่นคนแล้วล่ะ
หมื่นเหรอ
อาเธอร์หมื่นคน เอ็กซ์คาลิเบอร์หมื่นเล่มเหรอ
นี่ไง นี่คือใบล่าตัวนักล่าอาเธอร์ที่อาเธอร์นักทำนายเขานิมิตเห็นน่ะ เห็นว่ามันจัดการพวกเราอาเธอร์ เราก็เลยจะไปลุมจัดการมันก่อนน่ะ นี่คือใบล่าตัวของนักล่าอาเธอร์คนนั้นน่ะ
ว้าว
แม่น่ารักโคตรอ่ะอยากได้มาเป็นเมียจัง ถึงจะเป็นศัตรูแต่ก็น่ารักจังนะ ทำอะไรนะ โอ้ย อย่าบอกนะว่าเธอคือ
รูปนี้เผยแพร่ออกมาได้ยังไง
ปัญหาไม่น่าจะใช่ตรงนั้นนะคะ
เอ๊ะ อ้าวที่รักจ๋า รักนะครับ
อย่ามาล้อเล่นนะยะ
หาไม่ยา
เย้ สองพันสิบแปดสองพันสิบเจ็ดสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ดแสงอรุณจามเช้าเนี่ยเจ็บใจเหลือเกิน
อ่า พอดีว่าไม่ทันสังเกตต้องขอโทษด้วยนะคะ
ผมไม่ผิดนะ เล่นเอาจดหมายเชิญไปซุกไว้ในที่แบบใครมันจะไปรู้กันล่ะ
แต่ยังไงก็ต้องขอโทษเขานะคะ เอ๋ บางอย่างกำลังมา
ว่าไงเธอมาฝึกตอนเช้าเหมือนกันเหรอ
มันใช่เวลามาพูดอะไรโง่ๆไหมเนี่ย
ได้เวลาออกสนามจริงแล้ว ตูมากันแล้ว
อะไรนะ
ยามาเนโกะจัง คุรุโระ อธิบายสถานการณ์ด่วน
โอ้เตรียมตัวพร้อมเลยเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว ยังไงก็ leader นี่นา ศัตรูมาแล้วสินะ
อ่า อาเธอร์ในยุคนี้มีอยู่เก่งกาจเลยล่ะ เจ้าพวกนั้นรู้เป้าหมายของเราแล้ว
พวกนั้นคิดจะกำจัดพวกเราเพื่อปกป้อง เอ็กซ์คาลิเบอร์ ของตัวเอง
มาหาเองแบบนี้ก็ดี ประหยัดเวลาได้เยอะเลย
ไฟแรงดีนี่ แต่จำนวนศัตรูคือหนึ่งหมื่นนะ กลัวเหรอ
ขะ ใครกลัวกัน
ถ้าไม่ร่วมมือกันสู้คงลำบากตายเลยนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะหกคนนะสู้กับหนึ่งหมื่นคนก็แปลว่าต้องจัดการคนละ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดคนกับเศษอีกนิดหน่อยค่ะ
เยี่ยมเลยต้องจัดการประมาณคนละสองพันคนสินะ
ปัดเยอะไปละ
เอาไง leader กับจำนวนขนาดนี้จะหนีก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกนะ
พูดเป็นเล่น เป้าหมายของเราก็คือจัดการ Excalibur แล้วเล่นนะ กับอีกแค่หมื่นเดียวจะให้หนีได้ยังไงล่ะ
นั่นสินะ
นักคลาวี่ขอแผนที่แถบนี้หน่อย
ค่ะ
คุณโนรุศัตรูมาจากทางไหน
ครึ่งหนึ่งเดินตามทางมาตรงๆ ส่วนที่เหลือกำลังข้ามเข้ามา
อย่างนี้นี่เอง งั้นเราจะตั้งรับศัตรูที่ทุ่งราบตรงนี้
คิดจะสู้กับหมื่นคนในที่เดียวเลยเหรอ
ถูกต้อง ไม่ต้องห่วง มันต้องผ่านไปได้นะ
มีโอกาสชนะงั้นเหรอ
แน่นอน เพราะฉันเชื่อใจทุกคนเต็มร้อยยังไงล่ะ
เออดีละลุยกันเลย
เชื่อมือได้สินะ ทำลาย Excalibur หนึ่งล้านเล่ม ขอให้จำเอาไว้นะ เราจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จ และกลับอนาคตไปด้วยกันทุกคน
แหงอยู่แล้ว
ใครจะมาตายในที่แบบนี้กัน
ยังมีเรื่องที่อยากทำอีกตั้งเยอะ
เริ่มทำตัวสมเป็นลีดเดอร์ขึ้นมาสักทีนะ
ขอฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะ เอาล่ะ ไปกันเถอะทุกคน
来て来て見て見てこっちに来るの待ってる。来て来て見て見て始まる。なぜか気になっちゃうくらいのフィーリング、ちょうどいいなって思うよ。直感って超いい感じの略と言えなくもないってことで、君が誰かを見て気になってるなって時には誰かも君を見てるって。自意識過剰でいかなくちゃ当然対応できません。点と点は結んであげなきゃ。星も頭もだってホロスコープメロディーション。繋がったらフィットちゃう瞬間、繰り返していいよね何度でも。そうやってずっと今日まで歴史は踊ってきたんです。引っ張れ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 、全部最高ってことでジャンルも気にしない。イエーイ、並べちゃう片っ端からグッタイ一応十百でも身を頑張れ。いくつあったっていいんじゃない。フェバリーナンバーなんてイエーイ。君という人の数だけあっちゃう。また出会っちゃった新しい最高君だよ。